สบายดีสบายดีสบายดีครับผมเนาะกราบทักทายสบายดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะครับพี่น้อง ก็คือวันนี้ครับพี่น้องเนาะบ่าวเอิร์กสิไปส่งปลาเนาะ ก็คือบ่าวเอิร์กมีบัตรสปอร์ตพี่น้องบัตรสปอร์ตลาวเนาะ ว่าสิสามารถซื้อ ซื้อบัตรเข้าหมู่บ้านได้บ่เนาะพี่น้องนำตำรวจไทยเนาะก่อนอื่นก่อนเข้าไปรับไปชมบ่าวเอิร์กก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่อง YouTube บ่าวเอิร์กลาวใต้นำเด้อครับพี่น้องเนาะ พร้อมแล้วไปดูกันเด้อครับพี่น้องเนาะว่าสิซื้อบัตรเข้าหมู่บ้านได้บ่เนาะสามารถแลก แลกบัตรขับรถเข้าหมู่บ้านได้บ่เนาะอยู่ประเทศไทยครั้งแรกเนาะพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ Let's go เอาบัตรสปอร์ตลาว แลกเข้าหมู่บ้านได้ไหม
มากูเลือดเต็มๆในวันนี้
เหรอ
ค่าข้าวก็ไม่ต้องซื้อ
อันนี้เขาเรียกเอาพาสปอร์ตยื่นอะไรพี่เมย์
แลกบัตรเข้าไงแลกบัตรเข้าหมู่บ้าน
อ๋อ อ๋อ มันแลกได้เหรอ
เออเดี๋ยวกูจะแลกให้มึงดูเอาป่ะ
เอาเอาไป
ได้ไหม
ได้ได้
อ่า
ไหนบัตรอะไรขอดูหน่อยดิ โอ้โหเจ๋งไปเลยพี่น้องเนาะ ก็คือเอาบัตรสปอร์ตแดก ติดติดตาติดตวิด สำหรับ ผู้มาติดต่อ แลกบัตรตัวตนก่อน เจ้าของหมู่บ้านทุกครั้งสอง ติดบัตรนี้ ที่สามารถ มองเห็น นี้ที่สามารถมองเห็นได้ชัดสามใช้ความเร็วในการขับขี่ไม่เกินยี่สิบกิโลเมตร ทับชั่วโมงชี้ ยี่บัตรนะเอาเดี๋ยวจะหน่อยสิมาในฟังอีกพี่น้องตอนนี้มันก็จะลงปลาก่อนเนาะก็คือแดกไหลพี่น้องเนาะ เดี๋ยวลงปลาตอนนี้ก็จะไปเอาบัตรสปอร์ตขึ้นเนาะพี่น้อง เดี๋ยวต้องเอานี่ขึ้นจังไดบัตรสปอร์ตเนาะ เอาเครดิตตัวนี้ขึ้น สี่หามีได้ขอพี่น้องเอาบัตรสปอร์ตขึ้นเนาะพี่น้อง อยู่นี่เดี๋ยวทางเขาหมู่บ้าน เอาบัตรนี้ไปขึ้น เครดิต โอเคได้พาสปอร์ตคืนพี่น้องเดินทางเปิดสุดยอดตอนนี้กำลังเดินทางไปส่งปลาเนาะพี่น้องว้าวโอ้เออคือกำลังเคยพี่น้องเนาะแบบว่าเอาพาสปอร์ตแลกบัตรเข้าหมู่บ้านเนาะจะเป็นบัตรหยังเขียนบอกว่าวีซ่าหยังจักอย่างนี่แหละภาษาไทยเบิ่งอ่อนอ่านบ่ค่อยออกเนาะบางยารถเกิดอุบัติเหตุพี่น้องอยู่ทางหลังเนาะบ่บ่กล้าถ่ายรถจักรรถมอไซค์กับรถใหญ่โอ้บริษัทหยังนะเคนเขาเฮ็ดเด้อชมถนนประเทศไทยต่อพี่น้องเนาะหลังจากเอาพาสปอร์ตแลกบัตรเข้าหมู่บ้านโอเคต่อเลยนี่เป็นทางรถไฟเนาะพี่น้องเมืองทางรถไฟเชื่อมกับทางรถใหญ่เลยน้ำเอาไว้ในรถนี่เย็นนะพี่น้องเป็นน้ำเย็นกลายเป็นน้ำเย็นน้ำธรรมดาเอาไว้บ่นี่กลายเป็นน้ำเย็นสุดยอดเส้นทางประเทศไทยรถไฟฟ้าลางหายไปรถไฟ โอ้อะไรเป็นยางไอ้เนาะ ขายยางรถใหญ่เนาะ ประเทศไทย ประเทศไทย มีคนขายพวงมาลัยทางหน้าพี่น้องเอ้ย มีคนขายพวงมาลัย เขาขายพวงเท่าไหร่วะ ขนมก็มีพี่น้อง ถ้าไฟแรงรอไฟแรงก่อน ปลายมีเป็นหาบพี่น้องเอ้ย มีเป็นหาบเนาะยาวขึ้นเลย
คือว่าเขาไม่เคยเสียเงินให้มึงอะไรเงี้ยถ้ามึงจะไม่จะกี่โลจะเต้นกันเขาก็ช่วย
ตอนนี้ก็เดินทางกลับบ้านแล้วเนาะพี่น้อง
เพราะว่าเขาไม่เคยเสียเงิน
หลังจากถามสาวลาว
เงี้ยมึงไม่เคยให้เขาเดือดร้อนอะไรอะไรเงี้ย
เออ
เขาก็พูดดี
เออ
เออแค่นี้แหละกูจะไปรับแม่มึงกับแม่กู
โอเค
มันเงียบเขาปวดหูไง
ใครใครจะเอาอีกมึงบอกมาเลยนะ
เออเก็บมาเถอะ
กำลังเฮิร์ตเฮิร์ตโอนแรกเคเคเค
เออ
อันนี้กำลังเดินทางไปครับ สวยงามมากถนนประเทศไทย เข้ามาแล้วก็ฝากน้าๆพี่ๆฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยกับการทำคลิปของผม ผมก็จะสู้ต่อไป ตราบใดที่ยังมีลมหายใจและยังมีแรง สู้เพื่อคนข้างหลังอยู่แล้ว เรื่องอนาคตยังไม่รู้ว่าจะไปขนาดไหน แต่ที่มั่นใจคือ ปัจจุบันสำคัญมากกว่า ไปดูการเดินทางกันเลย หนุ่มลาวทำงานประเทศไทย รายค่าแรงเท่าไหร่ เดี๋ยวคลิปหน้าพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิรีวิวเงินให้เบิ่งว่าทำงานอยู่ที่ประเทศไทยนี่ได้ค่าแรงส่ำใดพี่น้องเนาะ แต่ว่าบ่าวเอิร์กมายังบ่ทันได้เดือนเนาะ ประมาณ สิบหกวันพี่น้อง สิบหกวัน ก็เดี๋ยวอีกประมาณ สิบ สิบสี่วันเนี่ยนะพี่น้องเนาะ เดือนหนึ่งก็จะมีอยู่ประมาณสามสิบวันเด้อ เดี๋ยวไปดูกัน เมื่อวานนี่พี่น้องเนาะ เติมเงินบ่เป็นก็เอาไปตู้เนาะ ให้ลูกพี่พาไปเติมเงินว่านี่ เติมเงินบ่ได้ บ่จักวิธีเติมเงินประเทศไทยแบบว่าถ้า เอฟ ซี ท่านใดรู้วิธีแลก Data ทูโมก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้เด้อพี่น้องเนาะ แลก Data ทูโมบ่คือประเทศลาวพี่น้องต้องได้แลก Data เนาะ ถ้าเติมเงินไปแหละ เวลาเราเติมเงินเข้าไปร้อยหนึ่งนะเขาสิตัดตัดเอาถ้าเราบ่แลกเนาะสิสามารถใช้บ่ได้ได้ อู้สวยงามอีหลีพี่น้องอู้ทุ่งไทยพี่น้องทุ่งไทย โอ้ ว้าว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  สุดยอดมากเลย ฝั่งนี้เป็นปั๊มน้ำมันสำหรับรถใครหมดน้ำมัน ก็เข้าไปเติมได้ มีแต่ร้านค้าพี่น้องเอ้ยอยู่ที่ประเทศไทยเนาะร้านค้าหลายขนาดเพิ่นนิยมค้าขายเนาะ ส่วนหลายสิบ่มีนาเด้อพี่น้องเนาะคืออยู่ประเทศลาวสิมีแต่นาแต่ไร่เนาะ แถวเขตในเมืองก็สิบ่มีนาเด้อ เออก็รู้สึกดีใจพี่น้องเนาะที่ได้มาอยู่ประเทศไทยก็รู้สึกภูมิใจหลายก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณขอบใจเนาะนายจ้างที่เพิ่นให้งานทำและให้ที่อยู่อาศัยเนาะ ขอขอบคุณมากๆนะสำหรับเจ๊ ที่ให้งานทำผม หนุ่มลาวตัวตาลำๆคนหนึ่งที่เมตตากรุณาต่อหนุ่มลาวคนนี้ ให้มีงานทำมีข้าวกินทุกวัน โอ้ทางหน้ามีถนน มีครัวอีกพี่น้อง อ๋อ สุดยอดสุดยอดสวยงามอีหลี บ่ เอฟ ซี ชาวไทยอยู่เขตนี้ก็คอมเมนต์มาบอกเลยเด้อพี่น้องเนาะถ้าผู้ใดเป็น เอฟ ซี บ่าวเอิกลาวใต้ก็ เข้าซอยแล้วพี่น้องเข้าซอยแล้ว เข้าซอยแล้วเข้าซอยแล้ว เขตนี้มาส่งประจำมาทุกวันเลยพี่น้องเนาะ เขตนี้ หนองคอกคั่งอยู่หนองคอกคั่ง บ่อกระชังหนองคอกคั่ง เจ๊ปุ้มทำงานอยู่กับเจ๊ปุ้ม โอ้เบื้องนั้นเป็นคิวรถพี่น้องคิวรถเมล์ ว่าเออก็ว่าวันที่สิบเอ็ดสิไปอะนะพี่น้องไปนครพนมเนาะไป หาเอื้อยอยู่นครพนมหาพี่สาวเนาะ เพิ่นโทรให้ไปเล่นนำก็เลยว่าเพิ่นว่าสิ ให้ไปหา ปีใหม่อยู่พุ่นเด้อเพิ่นว่าให้เล่นไปเที่ยวเบิ่งจักสองสามวันเนาะ ก็จั่งสิกลับมาเฮ็ดงานอีกสิลาครอบหัวหน้าอีกว่าจะไปนครพนม ติดกับมุกดาหาร ข้ามไปประเทศลาวก็ได้พี่น้องเนาะทางน่ะบ่ไกล อุบลติดกับอุบล อุบลอุบลนครพนม อันนี้เป็นซอยที่เขามาส่งปลา ชมบรรยากาศไปพร้อมๆกันเด้อ ต้นเจ้า ประเทศไทย ประเทศไทย โอ้สะดวกสบายดีพี่น้องเอ้ยไปไสมาไสกัน คอนกรีตเบิดเด้อ เส้นทางปูคอนกรีตหมดเลยทางเข้าหมู่บ้าน นั่นคือสิแม่นดักเครือข่ายสัญญาณ ย่างไก่ ไก่ย่างห้าดาว นี่จะเป็นรถประกาศ หมู่บ้านหมู่บ้าน
ก็เยอะ
เนาะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้เนาะถ้ามักถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่อง
ไงดีเนี่ย
YouTube บ่าวเอิร์กลาวใต้นำเด้อสำหรับ อี พี นี้เอิร์กก็สิขอจบเพียงส่ำนี้เด้อขอกล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบายพ้อกันใหม่เด้อ อี พี หน้าพี่น้อง